เบื้องหลังการสร้างตัวละครพี่เอก HEARTROCKER แล้วก็ตัวละครอินฟลูเอนเซอร์จากเกม Home Sweet Home Survive นี่ก็ได้มีการเปิดเผยมาในงาน Thailand Game Show ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ โดยทางพี่แซคหรือว่าคุณสรุตทับลอย Creative Director ของเกม Home Sweet Home Survive ก็มีการพูดถึงเบื้องหลังการสร้างตัวละครที่นำเอาอินฟลูเอนเซอร์สายเกมอย่างพี่แป้งซีบิง พี่เบริเฟอร์ พี่เอก HEARTROCKER แล้วก็คนอื่นๆเข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งที่มาที่ไปก็มาจากการที่พี่แซคนะครับกับทีมงานได้มีการประกาศในหน้าแฟนเพจเมื่อตอนที่ยังสร้างเกม Home Sweet Home Survive อยู่ว่าอยากจะให้ให้แฟนๆเกมเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการสร้างเกมนี้ด้วยนะครับ จนมีการประกาศรับนักพากย์จากแฟนเพจ Home Sweet Home Survive ที่พี่เบริเฟอร์นะครับก็มีการคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวพี่เบริเฟอร์จะขอเข้าไปพากย์เสียงให้ฟรีๆเลยทำให้ก็มีการติดต่อกันกับทางพี่แซคแล้วก็ทีมงานนะครับ ซึ่งตัวละครที่พี่เบพากย์ก็คือตัวละครคนคุกนั่นเองนะครับที่เราได้เห็นแล้วก็เล่นกันในเกม Home Sweet Home Survive นั่นเอง พี่แซคเลยติดต่อกับทุกคนนะครับที่อยากจะให้เข้ามาร่วมงานในการสร้างตัวละครในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ โดยมีการพูดคุยกับทางพี่แป้งซีบิงก่อน โดยมีการศึกษาประวัติแล้วก็อยากให้พี่แป้งเนี่ย ช่วยออกแบบตัวละครที่พี่แป้งอยากจะเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ ซึ่งพี่แป้งก็ตอบรับว่าอยากจะให้มีแมวอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เพราะพี่แป้งชอบแมว ทำให้ได้เห็นตัวละครปิ๊งนะครับ น้องแมวที่เราได้เห็นแล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยก็มีการพูดคุยกับพี่แป้งเรียบร้อยนะครับ ว่าอยากจะให้เป็นในแนวทางไหน โดยพี่แป้งก็ให้เสียงพากย์แล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะครับกับทีมงานแล้วก็ช่วยคิดมุกกันมีการทำสคริปต์การพากย์เสียงกัน ซึ่งทางทีมงานของทาง Home Sweet Home เนี่ยก็มีการ guideline แนะนำแนวทางให้กับพี่แป้ง จนได้เสียงที่เราเห็นในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึง story ของเนื้อเรื่องในเกมด้วยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะมาถึงเบื้องหลังของการสร้างตัวละครอย่างตัวละครพี่เอก HEARTROCKER กันบ้าง ด้วยความลึกลับของเสียงพี่เอกนะครับ แล้วก็เสียงหัวเราะที่แน่นอนว่าพี่แซคเนี่ยได้มองไปว่าตัวละครพี่เอกเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครผีแน่นอนนะครับ ซึ่งเบื้องหลังการติดต่อกับพี่เอกนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างเร็วมากๆเลยนะครับ พี่แซคก็ค้นหาประวัติพี่เอกแล้วก็เช็คปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมากับพี่เอกที่เคยเจอมานะครับ จนกระทั่งเนี่ยก็มีการรวบรวมเอาสิ่งที่พี่เอกมีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์ที่พี่เอกใช้งานในการ cast เกม โดยนำมาใช้เป็นไอเดียในการนำเสนอพี่เอกทีหนึ่งนะครับจนได้โจทย์ที่น่าสนใจมากๆเลยว่าพี่เอกบอกว่าอยากจะให้มีตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีสีแดงเยอะๆ แล้วก็มีอะไรที่นึกถึงพี่เอกขึ้นมานะครับ เช่นคีย์บอร์ด ไมค์ หูฟัง ให้อยู่ใน character ของตัวเกมนั่นเองนะครับ เราก็จะได้เห็นเป็นแบบที่เราเห็นในเกมนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่แซคนะครับก็มีการคิด concept ตัวผีของพี่เอกว่าในตอนแรกเนี่ยจะต้องเป็นแบบครับผีชาวร็อกนะครับ ซึ่งจะตามชื่อของพี่เอกเลยก็คือ The Heartrocker ซึ่งพอทำจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าทางพี่แซคก็เลยออกแบบตามการ์ตูน Death Note ที่พี่แซคชอบนะครับ ก็เลยกลายเป็นลักษณะคล้ายๆกับยมทูตตามที่เราได้เห็นในสี่ภาพที่เขาได้มีการสเก็ตขึ้นมานั่นเอง ซึ่งมันก็จะเหมือนกับปีศาจชาวร็อกนะครับ แต่ว่าพอเสนอไปปุ๊บให้กับทางพี่เอกดูพี่เอกบอกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เอกอยากจะให้แบบว่าเห็นปุ๊บแล้วเนี่ยก็คืออยากจะให้แบบแฟนคลับได้จินตนาการว่า เรากำลังได้เล่นเป็นตัวพี่เอกจริงๆนะนะครับดังนั้นเนี่ยทางพี่แซคนะครับเลยออกแบบพี่เอกนะครับที่เหมือนกับพี่เอกจริงๆเลยนะครับหรือว่าพี่ Heartrocker ของเราแต่พี่แซคบอกว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมนกอ้วนนะครับก็กังวลเรื่องความหล่อแล้วก็ความเท่ของพี่เอกเป็นพิเศษนะครับทำให้พี่แซคเนี่ยก็ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องนี้มากเลยโดยเฉพาะพี่แซคเนี่ยได้มีการออกแบบตัวละครด้วยกันอยู่สองครั้งนะครับพอตรวจงานเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการปรับแก้ไขเรื่องของหน้ากากครับหน้ากากที่เปิดตัวมาในเกมตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนหน้ากากที่อยู่ในของจริงที่พี่เอกใช้เลยนะครับแต่ว่าดีไซน์ในการเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้สวยงามเหมือนกับที่อยู่ในของจริงนะครับทำให้พี่แซคมีการปรับหน้ากากให้มันดูหล่อขึ้นในเกมนะครับซึ่งแต่ต้นฉบับนะครับพี่เอกก็ได้รับตัวหน้ากากใหม่ที่พี่แซคเสนอไปนะครับพี่เอกก็บอกว่าชอบมากๆเลยกับหน้ากากชิ้นใหม่นี้ที่มีการปรับโมเดลใหม่ให้มันเข้ากับรูปแบบของเกมแล้วก็หน้าตาในเกมด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการปั้นตัวละครฮาร์ทที่เราได้เห็นกันนั่นเองซึ่งทางพี่แซคนะครับก็ได้เปิดเซอร์ไพรส์พี่เอกในตอนที่เป็นงานแข่งขัน Home Sweet Home Asia Tournament พร้อมกับผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็คือว่าอาจจะไม่ได้ส่งตัวเวอร์ชันเต็มให้พี่เอกดูแต่ว่าก็จะมีการทยอยส่งแบบเป็น part ๆไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งพี่แซคก็พูดถึงเบื้องหลังของการสร้างตัวละครพี่เอก Heartrocker เกี่ยวกับการพากย์เสียงด้วยนะครับการพากย์เสียงของตัวละครพี่เอก Heartrocker เนี่ยคือการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างจากตัวละครพี่แป้งซีบิงแซนะครับจะเป็นการบอกแนวทางของการพากย์เสียงแล้วก็ให้พี่เอกลองพากย์ดูนะครับซึ่งการพากย์ของพี่เอกเนี่ยพี่แซคบอกว่าตอนที่พี่เอกส่งคลิปไฟล์เสียงมาเนี่ยก็มีเกือบร้อยเสียงเลยนะที่พี่เอกส่งมาซึ่งพี่แซคก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเยอะมากๆเลยแต่ว่าพี่แซคก็มีการ feedback ไปหาพี่เอกด้วยครับว่าอันไหนที่เหมาะสมไม่เหมาะสมบ้างนะครับตามสถานการณ์ในเกมนะหลังจากมีการปรับแก้ไขปรับจูนกันมาพี่เอกก็ได้ส่งไฟล์เสียงเพิ่มอีกประมาณสองร้อยเสียงนะครับทำให้ตัวละครฮาร์ทที่เราได้เห็นกันในเกมนะครับจะมีเสียงพากย์ที่เยอะมากๆนะครับนั่นคือเสียงพี่เอกที่มีการนำมาปรับใช้งานในเกมนั่นเองซึ่งมันมากที่สุดในเกมเลยทีเดียว
มือเนี่ย ขอไปละกันนะ
แล้วก็โดยเฉพาะพี่เอกนะครับจะมีเสียงที่สุ่มแล้วก็มีเสียงสุดเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆเกมนะครับได้ลองเล่นกันแล้วก็มี Easter egg ในเสียงพากย์ของพี่เอกด้วยนะครับโดยนอกจากนี้นะครับ skill ของพี่เอกที่ต้องการก็คือว่าจะต้องเป็นพลังที่ต้องใช้เสียงในการทำงานเท่านั้นนะครับซึ่งมีแซกเนี่ยก็ได้ส่ง skill ที่ชอบไปสาม skill นะครับซึ่งก็มีการตกลงกันจนได้ skill ที่เราเห็นในเกมนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากเบื้องหลังการสร้างเกม Home Sweet Home Survive นะครับทางพี่แซกจะมีการเปิดตัวสิ่งสำคัญก็คือว่าเกม Home Sweet Home Survive ในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่แซกก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยเกมยังขาดแคลนตัวผีอยู่นะครับหรือว่า Spectre ทำให้จะต้องมีการอัปเดตตัวผีในแผ่นล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งจะใช้ชื่อว่า Nylcan นะครับหรือว่าเป็นไลแคนของฝั่งของประเทศไทยนะครับซึ่งได้มีการหยิบยืมลักษณะของผีต่างชาติมานะครับก็คือว่าเป็นไลแคนหรือว่ามนุษย์หมาป่าหรือว่า werewolf นั่นเองซึ่งต้องการที่จะขยายตลาดให้เข้ากับคนต่างประเทศแล้วก็เข้ามาลองเล่นกันนะครับแต่ว่าคอนเซปต์ของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็ยังคงนำประวัติมาจากผีพื้นบ้านของประเทศไทยอยู่ก็คือเป็นหมานิลตาเพชรนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการ มีการผสมลูกผสมระหว่าง werewolf แบบไทยๆเข้าไปด้วยนะครับซึ่งพี่แซคบอกว่า skill ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินนะครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัวหน้าตาของเจ้าตัวหมานินตัวนี้นะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับกระต่ายสีดำตัวใหญ่นะครับแล้วก็จะมีดวงตาสีเหลืองที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยแล้วก็มีกำไลบางอย่างที่อยู่บนคอด้วยนะครับ และในส่วนตรงนี้จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะเปิดตัวมาในเร็วๆนี้นะครับโดยเฉพาะตัวละครอย่างหมานินนะครับอาจจะมาก่อนสองตัวละครอย่างน้องเมดกับคนขับรถเมย์ด้วยนะครับซึ่งเราต้องมารอลุ้นกันว่าจะมาในช่วงเวลาไหนนั่นเองและพี่แซคยังทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ครับนั่นคือ Home Sweet Home Survive Beta สอง นั่นเองซึ่งที่เราเล่นกันล่าสุดนี้ก็คือ Beta หนึ่งนะครับที่มีการเก็บข้อมูลแล้วก็มีการลองระบบเกมเพลย์ต่างๆที่ดูว่าตอบโจทย์ไหมแล้วก็มีการอัปเดตให้มันจะดูยิ่งใหญ่มากขึ้นใน Beta สอง นั่นเองซึ่งจะมีส่วนที่ใหญ่มากๆก็คือว่าจะมี skill ใหม่ๆมากขึ้นมีด่านใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็จะมีระบบใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยเหมือนกับมีการพลิกเป็นอีกหนึ่งเกมไปเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งพัฒนากันอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่จะประกาศเนี่ยเดี๋ยวทางอาจจะต้องรอทางทีมงานประกาศอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นวันไหนนั่นเองส่วนสุดท้ายครับกับ e-sport ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านของการเล่นเกมแล้วก็สามารถแข่งขันกับทัวร์นาเมนต์ได้สำหรับเกม Home Sweet Home Survive นะครับทำให้ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องพัฒนากันต่อไปนะครับแต่ขาดไม่ได้เลยคือว่าผู้เล่นทุกคนนะครับที่ยังคงสนับสนุนเกมนี้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูอัปเดตจากตัวละครหมานิลตราเพชรอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของเบื้องหลังแล้วก็การอัปเดตล่าสุดของเกม Home Sweet Home Survive นะครับที่จะมีการเปิดตัวละครผีตัวใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเห็นยังไงกับเจ้าตัวหมานิลตราเพชรตัวนี้บ้างครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์หรือว่าประวัติของมันไว้ได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ